ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 15 เมษายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ ฟิลิปเลือกเป็นหัวหน้าหมาลีดดีกว่าหางมังกรของแมนยูนะ โดยการนี้คาวินฟิลิปกองกลางของทางลีดนั้นถูกเปิดเผยมาว่าอยากได้สัญญาใหม่เพื่อจะเล่นที่เอลแลนด์โรดต่อไป เพราะเห็นสัญญาบวกกับการทำงานของเฮดโค้ชเจสซี่มาร์ชโดยยินดีที่จะปฏิเสธความสนใจของแมนยูอดีตตัวฉกาจของเขาโดยการรายงานจากทางซันสปอร์ตนะฮะว่ามิดฟิลด์ไว้จบปีรายนี้เหลือสัญญากับทางยุงทองอีก 2 ปี ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงฐานะ shortlist เสริมทัพของปีศาจแดงในยุคที่ว่าที่ผู้จัดการทีมเอริกเชนฮาก โดยอย่างไรก็ตามลูกหม้อดีกรีทีมชาติอังกฤษไม่ได้มองว่าสนามหญ้าหน้าบ้านของใครจะเขียวกว่าของตนเองดังนั้นจึงแสดงจุดยืนที่ภักดีกับทางลีดและขอต่อสัญญาใหม่เพื่อจะปรับปรุงข้อผูกมัดและค่าเหนื่อยให้ดีขึ้นกว่าเดิม 38,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ได้ไหมส่วนอีกเหตุผลหนึ่งก็คือการเข้ามากุมบังเหียนของกุนซืออเมริกันอย่างทางมาร์ชที่เวลานี้ไร้พ่าย 4 เกมติดต่อกันจนมีแต้มเหนือกว่าโซนตกชั้นมากถึง 9 คะแนนแล้ว โดยรูปแบบการฝึกของทางกุนซือหัวก้าวหน้าจากอีกฝ่ายฟากมหาสมุทรแอตแลนติกนะฮะก็แปลกใหม่ท้าทายและก็สนุกสนานจนฟิลิปมั่นใจสโมสรมีอนาคตสดใสคอยอยู่แล้วซึ่งฟิลิปนั้นลงสนามเพียงแค่ 17 นัดทุกรายการซีซั่นนี้ทำไป 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์โดยมีช่วงที่หายหน้าไป 4 เดือนเพราะเจ็บกล้ามเนื้อหลังที่เขาเพิ่งจะมีโอกาสนะฮะแข่งคอสนิมไป 2 เกมล่าสุดฐานะตัวสำรองในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ผีปืน เข้าคิวรอซื้ออารอนแม็กนอริส 20 ล้านปอนด์โดยแม็กอารอนนะฮะแบ็คขวานอริสซิตี้ทีมจ่อตกชั้นพรีเมียร์ลีกอังกฤษคงจะไม่ต้องลงไปคลุกฝุ่นกันอีกในลีกรองตามต้นสังกัดเขาในฤดูกาลหน้าเลยนะเพราะได้รับความสนใจจากทั้งแมนยูอาร์เซนอลและก็ค่ายต่างแดนด้วยเสนอราคาอยู่ที่ 20 ล้านปอนด์โดยการรายงานของซันสปอร์ตนะฮะว่าแบ็คขวาวัย 2 ปีรายนี้เหลือสัญญาอีกเพียงแค่ 2 ปีกับทางนกขมิ้นสีเหลืองอ่อนแต่ด้วยคุณภาพที่เด่นเกินสโมสรต้นสังกัดดังนั้นคงจะมีโอกาสชุบตัวสร้างชื่อกับค่ายอื่นๆเขา อย่างทางแมนยูเองก็ต้องการจะหาแบ็คขวาคุณภาพเสริมเพื่อจะกดดันอารอนวานบิสก้าเพื่อเพราะที่มีอยู่อย่างทางจิโก้ดาโลดคงถูกจำหน่ายออกไปในครั้งนี้ ส่วนด้านปืนใหญ่ดูจะเป็นหมุดหมายที่น่าสนใจสำหรับทางแข้งดาวรุ่งอังกฤษเพราะยุทธศาสตร์ทีมเน้นการสร้างขุมกำลังแห่งอนาคตเห็นจากชื่อนักเตะอย่างทางบูกาโยซาก้าเอมิลสมิธโรเบนไวท์หรืออารอนเลมเดล ขณะที่ความสนใจจากทางลีกนอกประเทศก็ปรากฏชื่อบาเยิร์นมิวนิกกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อยู่แถวหน้าส่วนบาร์เซโลนาและก็โรม่าเองจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดภาพรวมผลงานดีกรีทีมชาติอังกฤษชุดU21 ปีในรายการนี้ลงสนามทั้งหมด 29 นัดในทุกรายการโดยเป็นเกมลีกทั้งหมด 28 เกมโดยเมื่อมกราคมที่ผ่านมาเกมพบเอเวอร์ตันเพิ่งฉลองเตะให้กับทางนอริสชุดใหญ่ถึง 150 นัดเลยนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แมนยูเดินหมากพลาดไปหน่อยนะเผยเคนล้มแผนย้ายซบผีซีซั่นหน้าโดยแมนยูอกหักรักคุดจนได้เมื่อหมดสิทธิ์คว้าตัวแฮร์รี่เคนกองหน้าทีมสเปอร์มาเสริมทัพในซีซั่นหน้าแล้วหลังเลือกแต่งตั้งเอริกเทนฮากนายใหญ่ทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมารับบทผู้จัดการทีมคนใหม่ในครั้งนี้ โดยสตาร์ทีมชาติอังกฤษของไก่เดือทองตกเป็นข่าวลือกับทางแมนยูอย่างหนักนะฮะในระยะนี้หลังจากช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเขาเนี่ยร้องขอย้ายสังกัดเนื่องจากได้รับการทาบทางจากแมนซิตี้ซึ่งก็พร้อมจ่ายค่าตัวอย่างงดงามแต่เดเนียล เรวี่ประธานแห่งชินท็อตแนมฮอตสเปอร์บอกปัดไปซะอย่างนั้นซึ่งต่ออนาคตของการค้าแข้งของเคนซึ่งจะมีอายุ 29 ปีในช่วงเดือนกรกฎาคมล่าสุดเมื่อ 14 เมษายนที่ผ่านมาเดอะมิเรอร์ระบุว่ายอดกองหน้าตัดสินใจมาย้ายไปค้าเกี่ยวกับทางผีแดงเนื่องจากทีมลูกหนังของละครแห่งความฝันแต่งตั้งเชนฮากเป็นกุนซือคนใหม่แทนที่จะเป็นมาริซิโอ โปเชตติโนอดีตเจ้านายทีมสเปอร์ซึ่งปัจจุบันเป็นกุนซือทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงนั่นเอง โดยสื่อเจ้าดังกล่าวเสริมเพิ่มเติมมาว่าแม้ว่าผีแดงส่อแววชวดโควต้าในการเล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีกในช่วงซีซั่นหน้าแต่หากพวกเขาดึงพอชมาคุมทีมแทนที่ลาฟรังนิกก็อาจจะโดนโน้มน้าวให้เคน ย้ายจากทีมเมืองหลวงมาสวมชุดยูนิฟอร์มเรดเดวิลได้เช่นเดียวกันเนื่องจากต่างก็มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นต่อกัน ขณะเดียวกันนะฮะสเปอร์กำลังเล่นได้อย่างท็อปฟอร์มและมีโอกาสคว้าอันดับท็อปโฟร์ด้วยจึงส่งผลให้เคนซึ่งเหลือสัญญากับสโมสรอีก2ปีพร้อมค้าแข้งกับทางไก่เดือทองต่อไปโดยไม่คิดจะย้ายสโมสรแล้วและที่สำคัญเจ้าตัวนั้นกำลังแฮปปี้กับการร่วมงานกับทางอันโตนิโอคอนเต้เจ้านายชาวอิตาเลียนซึ่งสร้างทีมได้อย่างแข็งแกร่งทุกนาทีนะฮะ สำหรับทางแมนซิตี้นั้นซึ่งเคยทาบซื้อเคนนั้นเป๊ป กวาร์ดิโอล่านายใหญ่ของทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกก็มีเป้าหมายแล้วนะฮะโดยหันไปล่าตัวเอริกบาลฮาแนนศูนย์หน้าทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในครั้งนี้แทน เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะความแห้วของแมนยูอาจจะเซ็งเป็ดก็เป็นได้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แมนยูงานเข้าซะแล้วชอสอบพักยาวทั้งซีซั่นเลยนะ โดยปีศาจแดงแมนยูของเรานั้นงานเข้าในช่วงเวลาสำคัญพอดิบพอดีเพราะล่าสุดนั้นลุคชอแบ็กซ้ายคนเก่งที่อาจจะไม่ได้ลงเล่นอีกแล้วในช่วงซีซั่นนี้ซึ่งลุคชอเนี่ยแบ็กซ้ายคนสำคัญของแมนยูสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกมีแนวโน้มที่จะหมดสิทธิ์ช่วยทีมตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้เนื่องจากเจ้าตัวนั้นอาจต้องใช้เวลาฟื้นตัวนานกว่ากำหนดหลังเข้ารับการผ่าตัดที่ขาเมื่อสัปดาห์ก่อนตามการรายงานจากทางเดอะเทเลกราฟสื่อชั้นนำของเมืองผู้ดี โดยชอคนนี้ได้รับอาการบาดเจ็บจากเกมลีกนัดที่ปีศาจแดงนะฮะเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดเสมอกับทางเลสเตอร์ซิตี้เป็น 1-1 วันที่ 2 เมษายนโดยเชื่อมาว่าเป็นปัญหาบาดเจ็บที่เกี่ยวโยงมาจากตอนที่เจ้าตัวขาหักเมื่อหลายปีก่อนทางนี้ชอเคยขาหักระหว่างเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่เจอกับทาง PSV ไอโฮเฟนเมื่อปี 2015 ซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เจ้าตัวนั้นจำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัดรักษาและต้องใส่น็อต2ตัวลงไปที่ขาเพื่อยึดกระดูกของเขา เมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วชอเองก็ขึ้นเขียงผ่าตัดเพื่อจะเอาน็อต2ตัวดังกล่าวขาตรงนั้นนะฮะออกไปซึ่งเบื้องต้นกุนซือราล์ฟ รังนิกมองว่าอดีตแข้งเซาท์แฮมป์ตันรายนี้น่าจะกลับมาได้ในช่วงภายใน 2-3 สัปดาห์ข้างหน้านี้อย่างไรก็ตามล่าสุดเดอะเทเลกราฟระบุว่าชอเนี่ยอาจจะต้องพักนานกว่าที่คาดคิดเอาไว้และก็มีความเป็นไปได้ที่ดาวเตะทีมชาติอังกฤษไว้ศกปีรายนี้จะไม่ได้ลงเล่นอีกในฤดูกาลนี้ โดยถือเป็นข่าวร้ายนะครับผมสำหรับทางแมนยูที่ตอนนี้กำลังลุ้นท็อปโฟร์โดยปัจจุบันพวกเขารั้งอันดับ 7 ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยมีทั้งหมด 51 แต้มจากการลงแข่งขัน 31 นัดตามหลังท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมอันดับที่ 4 ที่ลงเตะเท่ากันอยู่ 6 แต้มในครั้งนี้ สำหรับทางฤดูกาลนี้ชอนั้นลงเล่นกับทางปีศาจแดงไปแล้วรวมทุกรายการ 27 นัดเลยนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับลุคชออนาคตเริ่มจะไม่สดใสซะแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ คนสัมภาษณ์ถึงกับอึ้งเหตุผลที่แมนยูปลื้มเทนฮากมากกว่าโปเชตติโน่โดยทางเอริกเทนฮากกุนซือทางอาแจ็คอาร์มสเตอร์ดัมแจ้งเรื่องความผิดพลาดของแมนยูอย่างละเอียดยิบในตอนที่ทางบอร์ดบริหารของปีศาจแดงสัมภาษณ์งานเข้านะฮะโดยมันเป็นคำพูดที่ตรงไปตรงมาที่สุดแล้วจนบอร์ดบริหารของแมนยูถึงกับอึ้งไปเลยตามการรายงานของสื่อจอมแฉสื่อของผู้ดีอังกฤษ โดยหลังจากที่ทางแมนยูดำเนินแผนตามหากุนซือแบบถาวรคนใหม่มาได้สักระยะหนึ่งแล้วมันก็เป็นที่เชื่อกันว่าตอนนี้เทนฮากคือคนที่จะได้รับตำแหน่งนั้นโดยเป็นที่เชื่อกันว่าตอนนี้ทีมดังแห่งถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดตกลงเงื่อนไขหลักๆกับกุนซือชาวดัตช์ได้แล้วเหลือเพียงแค่รอให้ทางอาแจ็คตอบตกลงและทำการนะฮะเซ็นสัญญากันอย่างเป็นทางการเท่านั้นทางนี้สื่อจอมแฉของผู้ดีอังกฤษได้เปิดเผยมาว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนจอห์นเมอร์ทัฟผู้อำนวยการฟุตบอลและก็ดาร์เรนเฟชเชอร์ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของแมนยูบินไปยังกรุงอัมสเตอร์ดัมเพื่อทำการสัมภาษณ์งานเทนฮากและนายใหญ่อาแจ็คก็แจ้งถึงทุกอย่างที่เขามองว่าแมนยูกำลังทำพลาดจนทำให้ทีมมีสภาพย่ำแย่อย่างในตอนนี้โดยหลักๆแล้วเขาเนี่ยเน้นไปที่นโยบายด้านแมวมองและการเสริมทัพเท่านั้นโดยสื่อเจ้าเดิมเสริมเพิ่มเติมอีกว่าเทนฮากวิจารณ์แบบหนักหน่วงจนเหมือนกับแทบจะฉีกแมนยูเป็นชิ้นๆและก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นแมนยูที่โดนเทนฮากสัมภาษณ์งานมากกว่าซึ่งคำพูดของเทนฮากก็ทำให้ทั้งเมอร์ทัฟและก็เฟชเชอร์นั้นอึ้งที่สุดเลยในตอนที่พวกเขาบินกลับไปยังเมืองแมนเชสเตอร์ก่อนที่ในเวลาต่อมาริชาร์ดอาร์โน ประธานบริหารของแมนยูจะบินไปคุยกับทางเทนฮากอีกครั้งแบบตัวต่อตัวเพื่อจะหารือเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมโดยถึงแม้ว่าคำพูดของทางเทนฮากจะหนักหน่วงแต่บรรดาบอร์ดบริหารของแมนยูก็ประทับใจกับการประเมินและก็วิสัยทัศน์ที่เขามีให้กับสโมสรจนตกลงที่จะดึงเขามาร่วมทีมในครั้งนี้ ขณะที่ปลายของทางบริซิโอ โปเชติโนอีกหนึ่งคนที่เคยเป็นแคนดิเดตกับทางตำแหน่งกุนซือของแมนยูนั้นเหล่าบอร์ดบริหารของทีมดังแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ทำการสัมภาษณ์เขาด้วยการคุยกันผ่านโปรแกรมซูมไม่ได้บินไปหาโดยตรงเหมือนกรณีของเทนฮากซึ่งทางโปเชติโนเองก็พูดถึงเรื่องที่ว่ามันจำเป็นต้องใช้เงินมากแค่ไหนในการยกเครื่องของขุมกำลังของทีมรวมถึงบอกว่าเหมือนนักเตะคนไหนที่พร้อมปล่อยออกจากสโมสรด้วยซึ่งสุดท้ายแล้วบอร์ดบริหารแมนยูก็ประทับใจกับแนวคิดและคำตอบของเทนฮากเป็นอย่างมากในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรและนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงของเย็นวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยครับ